สวัสดีครับ แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชาพี่น้อง ค่อยมีข่าวด่วนมาแจ้ง ให้แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชาฮู้กันด่วนๆเลย <laughs> คือแม่เล็กเพิ่นส่งตารางงานมาพี่น้อง ตารางวันนี้มาให้แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชารู้ในกลุ่มบ้านฮัก ก็คือกลุ่มบ้านฮักแอ้มนะพี่น้อง เพิ่นส่งมาตารางมื้อนี้ รายการที่ 1 ก็คือไปอิหยังก่อน รายการรอบวันช่องวัน 31 พี่น้อง เวลา 12 หรือว่าเที่ยงถึงฮอดบ่าย 2 นี่ล่ะ เพิ่นเขียนมาจังซี่นะ ข้อยอ่านตามเพิ่นส่งมาเลยเด้อ แล้วก็รายการที่ 2 นี่ก็คือสัมภาษณ์ FM ไปสัมภาษณ์ ไปให้สัมภาษณ์นะพี่น้อง FM ลูกทุ่ง 103 คนลูกทุ่ง แล้วก็รายการที่ 3 นี่คือ รายการคนตกมันบันเทิง ทางช่อง 9 อสมท พี่น้อง กำหนดการเพิ่นน่ะ อันนี้เพิ่นว่า 10 โมง 10 นาฬิกานี่แต่งหน้าทำผมที่ GMM แกรมมี่ แล้วก็เที่ยงครึ่งนี่ เที่ยงครึ่งนี่ก็คือเข้ารายการสดพี่น้อง ผู้ใดติดตามช่องวัน น่าจะเป็นช่องวันพี่น้อง เพราะว่าในโปรแกรมอันแรกน่ะคือรายการรอบวัน รายการรอบวันช่องวันน่ะ เที่ยงครึ่งน่ะนะ เข้ารายการสด ผู้ใดอันนี้ก็เข้าไปติดตามได้พี่น้อง เข้าไปเบิ่งได้ แล้วก็ 13 นาฬิกานี่เดินทางไป CDC ต่อ 14 นาฬิกานี่ก็คือไปสัมภาษณ์ ไปให้สัมภาษณ์ FM ลูกทุ่ง 103 คนลูกทุ่งพี่น้อง แล้วก็ 15 นาฬิกานี่ก็เดินทางไป อสมท ช่อง 9 อสมท พี่น้อง ช่อง 9 อสมท แล้วก็ 16.30 น. ก็เข้ารายการ 17 นาฬิกาพี่น้อง หรือว่า 5 โมงแลง 5 โมงแลงก็จบ เป็นอันว่าเสร็จงานทุกอย่างเลยสำหรับวันนี้ นี่คือรายการสามรายการที่น้องแอ้มไปออกรายการมื้อนี้พี่น้อง ไปโปรโมทเพลงใหม่ ไปให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ ทางวิทยุ สามช่องสามรายการนี่พี่น้อง นี่คือกำหนดการที่แม่เล็กแม่น้องแอ้มเพิ่นส่งมาให้ ให้ฮู้ให้ทราบ ให้แฟนเพลงให้สู่ฮู้ให้ทราบกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ก็ด่วนๆเลยเด้อพี่น้อง คันผู้ใดสิติดตามเบิ่งน้องแอ้มออกโทรทัศน์ทางช่องวัน 31 ช่องวัน แล้วก็ช่อง 9 อสมท แล้วก็ให้สัมภาษณ์ FM ลูกทุ่ง 103 คนลูกทุ่งน่ะนะ ก็มีข่าวด่วนมาแจ้งประมาณนี้ให้แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มทราบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ข้อยก็มาบอกด่วนๆ ข้อยก็สิไปด่วนๆพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจแท็กซี่สุวรรณภูมิ ข้อยก็จะเอาข่าวด่วนๆมาให้หมู่เจ้าฟังแบบนี้เรื่อยๆ ถ้ามีข่าวด่วนสำหรับข่าวคิวงานน้องแอ้ม สำหรับข่าวเกี่ยวกับน้องแอ้มนะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง ฟ้าวไปเบิ่งเด้อ มันสิถึงอันเวลาแล้ว เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งเพิ่นแจ้งมาแบบนี้นั่นนะ ข้อยก็อ่านตามคิวงานเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันคลาดเคลื่อนอิหยังแหน่ก็ขอโทษขออภัย ก็ประมาณนี้แหละ ข่าวคิวงานวันนี้ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ